สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ นำเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมมาที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ รีวิวโรงแรมที่ชื่อว่า พาราดิโซ นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ติดกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เส้นนครสวรรค์ไปพิษณุโลกครับ ดูวิวก่อนนะฮะเป็นห้องพัก ที่มีระเบียงครับ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลด้วยนะครับสามารถมองเห็นเซ็นทรัลนะตรงนั้นครับหลังสยามชัยก็เป็นเซ็นทรัล ความสว่างในห้องก็ ถือว่าสว่างนะครับ สว่างโล่งครับเนี่ยครับเพดาน มีความสูงจากพื้น ก็รู้สึกจะไม่อึดอัดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ นี่ก็เตียงนอนนะครับมีสวิตช์ไฟสามารถเปิดปิดสวิตช์จากเตียงนอนได้เลยแล้วก็จะมีชั้น สำหรับใส่ของนะครับตู้ใส่ของบนเตียงนอนครับ มีหมอนทั้งหมดสี่ใบ ส่วนปลั๊กพ่วงเนี่ยแนะนำให้เอาปลั๊กพ่วงมาด้วยนะครับเพราะว่า บนเนี้ยจะมีปลั๊กพ่วงแค่หนึ่งตัวนะครับก็สำหรับเสียบ โคมไฟ แล้วก็ปลั๊กพ่วงก็จะมีอีกตัวก็อยู่หน้า กระจกครับ นะครับขนาดของทีวีในห้องนะฮะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็ กาต้มน้ำร้อนครับ น้ำเปล่าฟรีสองขวดแล้วก็มีกาแฟครับ ดื่มมี มินิบาร์นะครับมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตู้เย็นขนาดเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์ที่คิดตังค์หมดเลยนะ เบียร์สิงห์ก็หกสิบไฮเนเก้นก็หกสิบนะครับ โคคาโคล่าก็ประมาณสี่สิบประมาณนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์นะฮะสำหรับวางของได้เยอะมากตรงนี้ ก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวนะครับเครื่องสำอางหรือแม้แต่เอกสารสำหรับคนที่มาทำงาน แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นมุมเก็บของได้อีกนะครับมีตู้นะฮะสำหรับใส่ รองเท้ามีตู้สำหรับใส่กระเป๋าครับ พื้นห้องก็สะอาดนะฮะ เป็นแอร์รวมแบบนี้ครับ แอร์ท่อรวมนะครับ ตู้เสื้อผ้านะฮะ มุมห้องน้ำนะครับ เนี่ยฮะแยก เปียกแห้งด้วยกระจกนะครับคล้ายๆเป็น ประตูแต่ว่าเป็นกระจกที่ไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วนี้ก็เป็นผ้าเช็ดหน้า แขวนไว้นะครับเครื่องทำน้ำอุ่น กระจกในห้องน้ำนะครับแล้วก็ อ่างล้างหน้า แล้วก็มีไดร์เป่าผมครับ ห้องสุขาอยู่ตรงนี้นะฮะ มีพัดลมดูดอากาศ รีวิวนะครับ รีวิวไว้ เผื่อ เพื่อนๆนั้นมีธุระที่นครสวรรค์ราคาก็พันต้นๆนะครับ ราคาพันต้นๆพร้อมอาหารเช้า เป็นห้องพักที่มีขนาดกว้าง บรรยากาศในห้องดีนะครับ ไม่เหม็นอับ แม้ว่าจะเป็นพรมก็ ไม่ส่งกลิ่นเหม็นอับใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิวก็สวยครับเนี่ยมีภูเขามองไกลๆนะครับ นี่ก็คือ ห้องพักที่ พาราดิโซอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ มาที่ห้องอาหารนะครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชม เปิดให้เข้ารับประทานตั้งแต่ หกนาฬิกาแล้วก็ปิดเวลา สิบนาฬิกานะครับ ข้าวสวยแล้วก็นี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นกุนเชียงทอดไข่เค็มเพื่อรับประทานกับข้าวต้ม นี่นะครับ พวกไข่เค็มผักกาดดองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาหารนะครับ แกงสำหรับรับประทานกับข้าวสวย มี สามสี่ อย่างด้วยกันนะครับ และมาที่เนี่ยครับสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ก็มีนะครับ อาหารฝรั่ง ตรงนี้เป็นมันบดครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องผักสลัด สำหรับสายรักสุขภาพ ถัดมาจากสลัดนั้นเป็น ผลไม้ครับ มีมะเขือเทศ เป็นผักนะครับ มะเขือเทศ มีแตงโม มีสับปะรด แล้วก็ขนมสำหรับรับประทานกับกาแฟ นี่ก็คือโรงแรมพาราดิโซ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ อยู่ติดกับถนนเส้นนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสผ่านไปก็แวะพักได้ครับ สวัสดีครับ